สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนซี่ก็มาแบบง่ายๆสบายๆนะคะ วันนี้เนื่องจากว่ามี FC ท่านหนึ่งนะคะ ที่ติดตาม YouTube ช่องของ Nancy Story นะคะ ก็คือว่าเขาอยากให้ทำ คลิปนะคะในคอนเทนต์เรื่องว่าทำอย่างไรถึงจะมีคนติดตามนะคะ 1,000 คนให้เร็วที่สุดหรือว่าภายในชั่วข้ามคืนนะคะ ก็คือเคล็ดลับของ Nancy นะคะ ก็คือเดี๋ยว Nancy ก็คือจะแบบ เอาแบบเคสของช่องของ Nancy เลยแล้วกันนะคะ ก็คือว่า เราจะโดยส่วนตัวจะไม่กดดันตัวเองค่ะ ก็คือค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ในแต่ละคอนเทนต์นะคะ เราก็คือขยันลงนะคะ ขยันทำคลิป นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปไหนนะคะ เป็นที่น่าสนใจนะคะ ก็จะมีคน เข้ามาติดตามเราอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าทำแค่คลิปยาวนะคะ เราต้องมีช็อตด้วยนะคะ ก็คือช็อตวิดีโอนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้มีคนเข้ามาติดตามเรานะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่นานค่ะ แล้วก็จะมีคนเข้ามาติดตามเราถึง 1,000 คนขึ้นไปนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอยากให้ถึง 4,000 ชั่วโมงนะคะ 4,000 ชั่วโมงโดยเร็วนะคะ ก็ต้องขยันทำคลิปยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่น่าสนใจนะคะ เป็นคลิปที่น่าสนใจ เป็นคอนเทนต์ที่เรา อาจจะมีคนอยากจะให้เราทำ หรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่เราชอบนะคะ ก็แล้วแต่ว่าช่องของท่านนะคะ คือทำแบบไหน เป็นท่องเที่ยว เป็นอาหาร เป็นสอน เป็น Coach เรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละช่องนะคะ ที่มีเทคนิคโดยส่วนตัวของ ช่อง Nancy Story นะคะ ที่มีคน เข้ามาไลค์เยอะมากนะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ว่า Nancy เนี่ยทำกับข้าวทำขนมหวานนะคะ ทำเต้าส่วนนะคะ ก็จะมีการขูดมะพร้าวเองโดยที่เราไม่ได้ซื้อมะพร้าวสำเร็จนะคะ ก็ขูดเองแล้วก็แต่งตัวออกจะไทยๆคล้ายๆแบบแม่เบี้ยนะคะ คือคลิปนั้นเขาบอกว่ามีคนแบบว่าแป๊บเดียวค่ะ คือแบบลงแล้วมีคนมากดไลค์ให้นะคะ ประมาณ 5-6 หมื่นได้นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วส่วนว่าถ้าคลิปที่ว่าคนมาติดตามเราเรื่อยๆเราอาจจะแบบมีการ present กับเพื่อนๆบ้างด้วยว่าเราทำ YouTube นะ YouTube เราแบบเน้นไปทางไหน อาจจะมีการ present ไปทางที่อื่นๆบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใน Facebook นะคะ ที่เรามีเพื่อนหรือแล้วมี FC ที่ติดตามอยู่นะคะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ทำทั้งคลิปยาวและคลิปสั้นนะคะ แต่เขาบอกว่าคลิปสั้นเนี่ยก็เรียกคนเข้ามาติดตามได้พอสมควรเลยนะคะ ยังไงนะคะ แนนซี่ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับ ท่าน FC คนคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาสอบถามแนนซี่ก็อยากจะให้แนนซี่ทำคอนเทนต์เรื่องนี้นะคะ หรือ ท่านใดที่กำลังทำ YouTube นะคะ มือใหม่อยู่ในตอนนี้นะคะแนนซี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ ผ่านกฎของ YouTube ไปเร็วๆนะคะ ยังไงก็ วันนี้นะคะ ก็ถ้าถูกใจนะคะ ถูกใจคลิปนี้นะคะ ยังไงก็กด Super Thanks นะคะ ด้านล่างให้แนนซี่ด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์หรือว่าแชร์ไปหาท่านอื่นๆ ให้ได้แบบว่าศึกษาในการทำคอนเทนต์ตรงนี้นะคะ ของแนนซี่มันก็คือจะง่ายๆนะคะ เราจะแบบว่าเน้นง่ายๆสบายๆ โดยที่ว่าไม่ได้แบบว่า กดดันตัวเองมากนะคะ ถ้ากดดันตัวเองมากคือมันทำด้วยความชอบนะคะ ถ้าเราทำด้วยความชอบมันก็จะไปได้แบบราบรื่นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของแนนซี่นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะคะ ช่อง Nancy Story ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ